เรื่องราวมิตรภาพในสวนดอกไม้ตอนที่ 5 เสียงนกร้องเบาๆยามเช้าแสงแดดอ่อนๆทอดผ่านใบไม้เขียวขจีวิชัยกำลังรดน้ำแปลงดอกไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่ไม้เดินถือถาดน้ำชาออกมาจากบ้านพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน พักก่อนเถอะค่ะคุณวิชัยเดี๋ยวฉันกับต้นจะช่วยดูแลต่อเอง วิชัยเงยหน้าขึ้นมองไปที่ไมค์กับต้น เด็กชายที่เติบโตขึ้นและเริ่มช่วยงานในสวนได้ดีขึ้นทุกวัน ขอบใจนะไมค์แต่ฉันไม่เหนื่อยหรอก วิชัยพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น การได้ดูแลสวนนี้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้อยู่กับพ่อทุกวัน ไมค์ยิ้มบางๆ ฉันดีใจที่คุณรู้สึกแบบนั้นค่ะ ต้นที่กำลังถือบัวรดน้ำเดินเข้ามาสมทบ พี่ไมค์ครับ ผมคิดว่าถึงเวลาที่เราจะเพิ่มอะไรใหม่ๆให้สวนของเราแล้วล่ะ ไมค์เลิกคิ้ว หมายถึงอะไรเหรอ ต้นยิ้มกว้าง ผมอยากให้เราสร้างมุมพิเศษสำหรับให้คนที่มาเยี่ยมสวนสามารถนั่งพักผ่อนได้ไงครับเหมือนเป็นมุมแห่งมิตรภาพ ไอเดียของต้นทำให้ทุกคนตื่นเต้นหลังจากพูดคุยกันพวกเขาตัดสินใจสร้างศาลาไม้เล็กๆท่ามกลางแปลงดอกไม้มีเก้าอี้ไม้ยาวโต๊ะหินอ่อนและร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ วิชัยใช้ความรู้ที่เคยมีจากงานช่างไม้ในอดีตมาช่วยสร้างศาลาไม้ช่วยออกแบบให้เข้ากับบรรยากาศของสวนส่วนต้นก็ดูแลเรื่องต้นไม้และดอกไม้ที่จะปลูกไว้รอบๆที่นี่จะเป็นที่ที่ทุกคนสามารถมานั่งพักนั่งคุยหรือแม้แต่นั่งอ่านหนังสือเงียบๆได้ ต้นพูดด้วยแววตาเปี่ยมไปด้วยความหวัง ไม่มองเด็กชายที่เคยหลงทางแต่วันนี้กลายเป็นคนที่อยากสร้างสิ่งดีๆให้คนอื่นแล้วเธอรู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก วันหนึ่งหลังจากศาลาเสร็จเรียบร้อยก็มีหญิงชราผมสีดอกเลามาเยี่ยมสวนเธอเดินอย่างช้าๆพร้อมใช้ไม้เท้าช่วยพยุงตัว คุณป้ามาคนเดียวเหรอคะ ไม่เดินเข้าไปทักทาย หญิงชรายิ้มบางๆเจ้าป้าเคยมาที่สวนนี้เมื่อนานมาแล้ว ตอนที่ปู่สมชายยังอยู่ วิชัยที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ใกล้ๆหันมามองหญิงชราอย่างสนใจ คุณป้ารู้จักพ่อของผมเหรอครับ หญิงชราพยักหน้า แน่นอนสิจะปู่สมชายเคยช่วยป้าไว้ตอนที่สวนของป้าถูกพายุพัดจนเสียหายท่านให้เมล็ดพันธุ์กับป้าแล้วบอกว่าดอกไม้จะเติบโตเสมอ ถ้าเรามอบความรักให้มัน วิชัยนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมา ฟังดูเหมือนพ่อของผมจริงๆครับ หญิงชรายิ้ม ป้าดีใจที่เห็นสวนนี้ยังอยู่และยิ่งดีใจที่เห็นพวกเธอดูแลมันต่อ ไม่เชิญหญิงชราไปนั่งที่ศาลาพวกเขาคุยกันเกี่ยวกับอดีตเรื่องของปู่สมชายและเรื่องของดอกไม้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคน หลังจากวันนั้นสวนดอกไม้ก็เริ่มมีผู้คนมาเยี่ยมมากขึ้นบางคนมาเพื่อพักผ่อนบางคนมาระลึกถึงความทรงจำที่เคยมีบางคนมาเพื่อค้นหาความสงบในใจ วันหนึ่งมายืนมองสวนที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากมายจากสวนเงียบๆที่มีเพียงเธอกับปู่สมชายกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ปู่สมชายต้องดีใจแน่ๆเธอพึมพำเบาๆ ต้นเดินเข้ามายืนข้างๆ พี่ไมค์ครับผมคิดว่าสวนนี้ไม่ได้เป็นแค่สวนดอกไม้แล้วนะ ไมค์หันมามองเด็กชายหมายความว่าไงเหรอ ต้นยิ้ม มันเป็นสถานที่ที่มอบความหวังมิตรภาพและความรักให้กับทุกคน มายิ้มออกมา ใช่แล้ว และเราจะดูแลมันต่อไป